เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า Hungry Shark evolution จำได้ว่าทุกคนใครที่ดูคลิป Hungry Shark evolution ตอนที่1 ถึง 3เลยจะรู้ว่าผมเล่นถึงไหนแล้วนี่ก็เป็น EP ที่4แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้อัดนานอยู่เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันเลย อันนี้จะเป็นตัวกอซิลล่านะครับ เราจะมาดู ability กัน ซึ่งตอนเนี้ย ผมยังไม่ได้อัปเกรดมันเลย อัปเกรดสักหน่อยกัน มีตังค์เยอะ นี่ อัปเกรดมันอ่ะ โอเค โอ้โห ตังค์ ดูทุกคนดูตังค์ผม ตังค์ลดรัวๆเลย กอซิลล่ามีความยาว15 เมตร เดี๋ยว15 เมตรเหรอ กอซิลล่ามันสูง50 เมตร มีความยาวแค่15 เมตรอะไรวะ สูง50 เมตร โอ้โห ลงน้ำลึกได้ถึง300 เมตร ก็ประมาณ ไม่ถึงกิโลอ่ะ ไม่กิโล ไม่ถึงกิโลเลย สามารถกิน ออซิล่าพวกเดียวกัน แล้วก็เจ้าตัวนี้ได้ อันนี้4อ่ะ เลือด400 โอเค เดี๋ยวเราจะมา เล่นกันเลย ซึ่งผมได้เตรียมอาวุธไว้แล้ว แล้วก็ สัตว์เลี้ยง5ตัว ได้แก่ เบบี้ จีระ จัง แล้วก็เบบี้ นาตาชา แอสเซน ชาร์ค ไฮโลชาร์ค ไซ เปิร์ชาร์คป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่หมวกค้อนอะไม่แน่ใจทุกคน โอเค เราเริ่มกันเลย เสียงดังเลยแล้วกัน ใครไม่ได้ยินเสียงผมขอโทษด้วยนะ นี่เลเซอร์ก็จะสามารถแบบ โอ้โห ยิงทำให้มันสตันได้นะทุกคน กอซิลล่าสามารถเดินได้นะ พัง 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 เยี่ยม แล้วก็สามารถเพิ่ม atomic breath ได้ด้วย จะต้องกินอาหารเยอะ กินอาหารเยอะเสร็จแล้วก็ จะสามารถเพิ่ม atomic breath ได้ด้วยการเก็บนิวเคลียร์ ตอนนี้ยังไม่เต็มเลยนะคุณ ยังไม่เต็ม เรื่อยๆไม่โดน โห ชุลมุนวุ่นวายมากเลยทุกคน โอ้ ที่ทำตัวเตี้ยยังเลยวะ15 เมตร โอ้โห 50 เมตรก็ไม่ได้ ให้แค่15 เมตรโถ กด เวลากดพุ่งนี่มันจะเร็วมากเลยนะทุกคนเพราะว่า ผมใส่ไอ้พุกไว้ด้วยไอ้พุก แล้วก็เวลากดพุ่งเป็นบางครั้งมันจะสุ่มนะทุกคน เวลากดพุ่งเป็นบางครั้งอ่ะมันจะ เพิ่ม มันจะเหมือนคล้ายๆหลุมดำอะทุกคนดู ทุกอย่างเขามาเพราะว่าผมใส่ เครื่องมือที่ชื่อว่า Shark Vortex คือมันจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวตะขาบล้านปีตะขาบดึกดำบรรพ์ที่ผม เล่าไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์ Atomic Breath ให้ดู เราอยู่ไหนวะตอนนี้ อ๋อโอเค ตูม นี่ Atomic Breath ใครเรียกไฟนี่ไม่ถูกนะทุกคน ก็อดซิลล่ามันไม่ได้พ่นไฟออกมาแต่เหมือนเขาจะเรียกว่าไอ สารกัมมันตรังสีอะทุกคน ประมาณนั้นอะ พัง พัง ปั๊มปั๊มดูข้างบนด้วย เดี๋ยว มันยิงทะลุได้ไงวะผู้หญิงคนนั้นเอ้ยเดี๋ยวนกกิน พังให้หมด ถ้าได้อยู่ตรงเนี้ยตาย บอกเลย โหตรงนี้แหลกแฮะ นี่เฮ้ยมีอะไรข้างล่าง มีอะไรอยู่ข้างล่าง อ๋อเพื่อนเราเอง เห็นไหมมันจะดูด นะทุกคน ผมนี่อุตส่าห์ยอมใช้ตังค์เยอะมากเลยนะเพื่อซื้อ เจ้า ไอของตกแต่งอะทุกคน คือตังค์ประมาณ1,000 ล้านได้อะ แต่ก็เนาะ พังไว้ บิน <laughs> ออกมา นี่ทุกคน แค่คือไอ้ก็อดซิลล่านี้แค่เราไม่ต้องบูทเราก็สามารถพังไอ้เจ้ากรงได้ละ เกินไป เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อน หนี ไม่มีทาง เดี๋ยวโกลัสอยู่นี่หว่าเอาไม่ก็โดนดอนก่อนดี เพื่อนด้วย เดี๋ยว เฮ้ย วาน ฮ่า อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อะตอมิกเบส ฆ่าเพื่อนไป ฆ่าเพื่อนได้12 คนแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนกันทุกคน เอื้อ โอ้ โอ้โอ้ ทะเลนี้สัตว์จะสูญพันธุ์กันหมดละ ตูมตูมตูม เดี๋ยวเราหาเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ นี่ไงเอ้ยไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นี่ฉลามเหล็ก โอ้โหไม่โดน เฮ้ยเมกะโลดอน มานี่ เอ้ยยังไม่ พลังหมดพอดีเลยโคตรอะตอมิกเบส นี่ตาย เลเวล2แล้วเนี่ย เฮ้ย ช็อต ดีมากดีมาก เออ นี่เลย เดินไม่ขึ้นทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้การ ขึ้นไปสิ ขึ้นโคตรช้าเลยทุกคน นี่ลูกบอลทับเป็นไง ลูกบอลสูง2 เมตรทับตาย เฮ้ยเดี๋ยวสมบัติทุกคน สมบัตินี่ไงได้แล้ว เฮ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรวะ ทำไมเพื่อนเรามันทะลุไปฝั่งนั้นได้อะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนะ โถยจับมาอีกครั้ง ตายเลยไม่เยอะ โอเค ชนไปทุกคน ตายให้หมดตายให้หมดครับตายให้หมดครับ ตาย ชน ฆ่ามันพวกฆ่ามันพวกฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมด เพื่อความหิวของเรา ยิง ตูม ตูมตูม พัง เหมือนก็อดซิลล่าใน trailer ตอนที่ก็อดซิลล่าโผล่ขึ้นมาบนน้ำแล้วพังเรือ มันตั้งใจหรือไม่ไม่ได้ตั้งใจวะทุกคน คอมเมนต์ด้วย ว่าก็อดซิลล่าใน 2021ที่เราจะมาก็อดซิลล่า มันตั้งใจพังเรือหรือไม่ได้พังเรือทุกคน แล้วก็ไอ้เครื่องบินด้วยตอนนี้มันฟาดหางขึ้นมา มันเอาหางขึ้นมาบนผิวน้ำทุกคน คอมเมนต์ด้วยนะ ส่งแสดงความคิดเห็นด้วย อยากรู้มากเลยอยากรู้มากเลย พัง นิวเคลียร์ก็อดซิลล่าจะกินได้นะแล้วก็อดซิลล่าโดนได้ โดนนิวเคลียร์ได้เออใช่ละ เกมนี้ก็ทำออกมาได้สมจริงอยู่ ตรงที่มันก็อดซิลล่าก็ต้องโดนนิวเคลียร์ได้ <laughs> ใช่แล้วทุกคน มันก็ต้องโดนนิวเคลียร์ได้มันต้องกินนิวเคลียร์ ไม่กินนิวเคลียร์ทุกคน นี่ ตูม เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เราโจมตีมันไม่ได้เราลืมไป หนีก่อน โอ้ยโอ้โหโอ้ไม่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  พังไป ร้อยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนเรา นี่บาย อือ เออ มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ใกล้ๆกับตอนที่ นี่ โอดอะตอมิกเวฟ เฮ้ยเมื่อกี้สนามบินได้ สนามนี่สนามเหล็ก นี่แล้วเดี๋ยวลองไอ้ค่าตอนที่มัน โผล่ขึ้นเหนือน้ำโผล่ขึ้น เหนือน้ำเหนือผิวน้ำแล้วก็ชนเรือ จะลองดู ก็อดซิลล่ามาแล้วตูม ไม่ต้องบู๊นะทุกคนไม่ต้องบู๊ก็พังไปแล้วอ่ะเอาไอหัวฉลาม จริงๆตัวนี้ผมจะเรียกว่ามันชาร์กีระนะ ลืมไปว่ามันชื่อชาร์กีระ พัง เดินเดินเดิน อะตอมิกเกต นี่เผาให้หมดเผาว่าเผาให้หมดเลย ไม่เจียม นะ เอาแล้วนะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่นโกจิระ หรือชาร์จิระนั่นเอง นะครับทุกคน โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ไม่ต้องก็ได้มั้ง ไม่จำเป็นมากหรอก โอเค เฮ้ย ระเบิดลอยได้ คุณระเบิดลอยได้ <laughs> คุณระเบิดลอยได้อะไรวะเนี่ย คนแล้วก็ไม่ระเบิดด้วย อะไรเกิดอะไรขึ้น โอเค บ๊ายบายทุกคน